ไ่ัวเหรจะกลัวนะระงลูกัง่อใช้กัางรใช้้ข่อยใช้ไิง้องก่อนมก่นี่เัือเย็นที่วนุชานะคะที่เชียงคานทีวเป็นทอาหารีเด็กๆอร่อยมากกินกันเยอะมากเลยอันนี้นะคะเมนูนี้จะเป็นกุ้งแพงนะคะ กุ้งแพรเป็นเมนูขึ้นชื่อของทางร้านนะคะแล้วก็กุ้งนะคะจะเป็นพะมันกุ้งพิเศษของทางาร้านของคุณลูกชานะคะเราจะมีผักมีแป้งขนมข้างเหมือนเิญญาใช่<า>ค่ะแล้วก็อันนี้จะเป็นลาบเป็ดนะคะเป็นลาบเป็ดอันนี้จะเป็นเมนูเห็ดหอมสดเห็ดหอม ชื่อเรื่องเห็ดหอมอยู่แล้วอันนี้จะเป็นเห็ดหอมผัดน้ำมันหอยแล้วก็ตัวนี้จะเป็นยำแหนมแหนมนี่เราทำเองนะคะไม่ได้ไปรับมาจากไหนคือเราผสมหมักของที่ควรที่ควทำเองใช่ค่ะส่วนตัวนี้จะเป็นยำล่องแกงอันนี้ก็จะเป็นเมนูแนะนำ่องคุณชาใช่ค่ะมันเป็นอะไรอ่ะมันคล้ายๆเป็นปลาค่ะเป็นเป็นลาแล้วไปฟูแล้วก็จะเป็นน้ำยำของทังร้านโดยเฉพาะขอบคุณมากค่ะช้ถนนคนเดินค่ะ ปา้หายไปไหนอะปาฏิ้ลหา่โ้าฏิ้ายไปไหนอนี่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 เ้เ้ยเั้ยเยไฮ้ยเยเ้ยเฮ้ยเฮ้ยยเฮ้ยเฮเ้ยเฮ้เฮยเฮ้ย้เฮ้ยเฮยเเฮ้ยเฮ้ยเ้เยเ้ยเเ